อย่าโทษเดเคอาแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสออกโรงปกป้องนายประตูสแปนิชที่ก่อความผิดพลาดจนทีมพ่ายเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันในคลิปได้เลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนี่ก็อยู่กับอินฟุตบอลนะครับก็มีเรื่องราวประเด็นนะครับที่ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกโรงปกป้องดาบิดเดเคอานะครับที่ก่อความผิดพลาดจนทีมพ่ายนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 นะครับทัพปีศาจแดงแพ้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากบุกพ่ายขุนค้อน 1-0 จากประตูของซาอิดเบลล่ามาที่ยิงบอลไม่หนีตัวและน้ำหนักไม่แรงแต่เดเกอากับล้มตัวปัดบอลผิดจังหวะปินเข้าประตูทำให้การลุ้นท็อปโฟร์ของทีมเริ่มสั่นคลอนนะครับเพราะว่ามีลิเวอร์พูลตามหลังมานะครับอันดับ 5 นะครับห่างแค่คะแนนเดียวครับตอนนี้นับเป็นความผิดพลาดโดยตรงที่ทำให้ทีมเสียประตูเป็นครั้งที่ 4 ในฤดูกาลนี้นะครับแต่นั่นไม่ใช่จุดที่บรูโน่กังวลแต่เป็นเรื่องจังหวะจบสกอร์ที่ทีมทิ้งขว้างไปอย่างน่าเสียดายหลายต่อหลายครั้งเราไม่สามารถทำประตูได้เราสร้างโอกาสมากมายแต่ไม่เด็ดขาดพอเราเสียประตูที่โชคร้ายและแพ้ในเกมนี้เราต้องมองย้อนกลับมาดูเกมนี้แต่แลไม่ควรโฟกัสไปที่เรื่องนั้นน่าจะหมายถึงความผิดพลาดของเดกอานะครับเขาช่วยเรามาแล้วหลายต่อหลายครั้งในฤดูกาลนี้ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบกับผลงานการแข่งขันมันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งในฤดูกาลที่แย่ที่สุดของเราเรื่องการทำประตูเรามีนักเตะที่สามารถทำประตูได้หลายคนแต่เราทิ้งโอกาสไปเราต้องมาโฟกัสที่ตัวเองทุกอย่างอยู่ในมือเราเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรจนถึงจบฤดูกาลมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราเราต้องเรียกพลังงานของเราคืนมาให้ได้อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของ บรูโน่นะครับที่ให้คำตอบปกป้องของเดวิดเดเกอานะครับเช่นเคยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ